อาการมันเป็นอย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ย มันไม่ค่อยพูดนะครับ
หลังอยากนอนกับมันไหมตรงๆจะนอนกับใคร
ไม่
พูดที่ชื่นใจดิ
นอนกับพี่เหรอ
คนนอนด้วยแล้วมึงอย่ามาแซมกูดิห้องนึงนอนได้สองคนครับ
ไอ้ควาย
ย่ำแม่งสัตว์
อย่า
รู้ป่ะบอโต๊ะลงน้ำใช่ไอ้โง่
เออ
เฮ้ยอย่าตบ ใครเริ่มก่อนพูด
คนมันใส่อยู่บนรถหรอก
โกรธไอ้เจ็บบนรถเพราะว่า
พี่เอาลงมาหนูก็เจ็บอยู่เลยนี่แม่งทำให้เจ็บกว่าเดิมอ่ะ
ทำอะไร
ที่พี่เอาลงมาหนูร้องไห้แล้วมันมาเอาลงอีกอ่ะ
ก็เลยโกรธมาตอนนั้นไม่แต่วันนี้เขาถ่ายคลิปกันแล้วทำไมเองไม่พูดดีๆแล้วไปกวนตีนเขาทำไม
กูก็สายอยู่เฉยๆของกูอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะแล้วไปกวนตีนเขาทำไมชอบไอ้ไหม ไม่รักมันเลยเหรอไม่รักมึงอะ
ก็กลับไปสัตว์อย่ามาให้กูเห็นหน้าอีกกูพูดแค่นี้แหละ
ประเด็นปากเสียงคือว่ามึงทะเลาะกัน
คือผมมันไม่ได้เริ่มก่อนด้วย
ไม่ผมก็เข้าใจคุณไอซ์ว่าคุณไอซ์โตแล้วแต่ว่าคุณหลังก็เป็นเด็กเนี่ยแต่ว่าคุณก็ลงไม้ลงมือไง
ตอนนั้นมันสมควรทำไหมล่ะคนอย่างมันอะ
คุณหลังรู้สึกไงตอนนี้คุณหลังต้องการอะไรตอนนี้ต้องการต่อยมันคืนหรืออะไรฟังกูไหมเนี่ย เดี๋ยวคุณมันร้องไห้อย่างนี้มันไม่ถูก
พูดดีแล้วชอบใช้อารมณ์มึงเนี่ย
อุ้ยมีอยู่ใกล้ด้วยอุ้ย
ไม่เอาตามหลักความจริงนะผมก็อยู่ในเหตุการณ์ลักษณะท่าทางของคุณหลังอ่ะมันไม่เหมาะสมตั้งแต่แรก
เราไม่ได้เข้าข้างไอ้เราพูดตามหลักความเป็นจริง
ใช่แล้วก็ ตามหลักความจริงนะที่ผมเห็นจริงๆผมก็อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วยเข้าใจไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ผมเปิดคลิปปุ๊บก็ไอ้หลังก็จะคอยแขวะไอ้ไอ้มัน
เออ ไอ้พูด
ผมก็เลยพยายามที่แบบว่าทำให้แบบว่าหลังเงียบๆนะไม่ต้องไปแขวะมันทีนี้ก็พอผมกินรังผึ้งปุ๊บ ทีนี้ทะเลาะกันอีกแล้ว ไอ้ไอ้ก็เลยตบเลย
ตบตรงไหน
ตบเข้าหัวเลย
อ๋อ
ผมได้ยินเสียงดังแป๊ะ
แค้นไหมตอนนั้นอ่ะผมถามคุณหน่อย
ก็ต้องมีบ้างแหละผมว่า
เออผมรู้สึกว่าคุณน่าจะแค้นแหละ
บางสิ่งบางอย่างที่เราควรพูดอ่ะเราก็ควรพูดได้บางสิ่งบางอย่างมันไม่ควรพูดก็ไม่ต้องควรพูดเข้าใจไหม
ใช่คุณหลังต่อไปนะคุณต้องมีมารยาทมากขึ้นนะครับผมไม่ได้ว่าคุณไม่มีมารยาทแต่ว่าบางทีคุณในการแบบคุณเข้าสังคมเงี้ยคุณแบบพูดแบบไม่ค่อยไพเราะสักเท่าไหร่เลย
มันตีน
ผมพยายามให้คุณพูดมีหางเสียงด้วยไงเวลาพูดอะไรกับผู้ใหญ่ก็
ใช่เวลาแบบมีใครให้ของคุณอะไรอย่างเงี้ยให้ขนมให้อะไรคุณไม่ค่อยไหว้ไม่ค่อยอะไรเลยอ่ะ
ปรับปรุงตัวก่อนมึงอ่ะค่อยมาอยู่นี่ใหม่อ่ะ
อุ้ย
ทำให้ตัวเองดีกว่าเดิมก่อนนะ
บ้านก็ไม่ใช่บ้านตัวเอง
กูมาอยู่นี่ก่อนมึงมึงอย่ามารู้ดีกูรู้ว่าอะไรเป็นอะไรกูทำงานของกูมึงอย่ามารู้ดี
ใจเย็นครับใจเย็นครับอันนี้คือการสัมภาษณ์
เพื่อนใจเย็น
คุยกันดีๆครับคุยกันดีๆ
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าคุณแบบไปบาดหมางอะไรกันมาจากไหน
เออ
แล้วคืนนี้ไม่ต้องมานอนข้างกูด้วย
กูนอนตรงอื่นก็ได้
ดูมันพูด
มีหลายรอบเลยแล้วเขาก็เตะคุณด้วยใช่ไหม เอาไงอ่ะ
เพราะแบบนี้ไงกูถึงเลยทำมึงอ่ะ
อ้าว
ถ้ามึงไม่มากวนตีนกูก่อนกูไม่ทำหรอก ถอยไปเล็บยับแม่งเลยดีกว่าไอ้เหี้ยเอาถือ
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นดิอย่าลงไม้ลงมือครับไม่ดีครับไม่ดี
อย่า
คุณพูดอะไรเนี่ยครับกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ที่คุณโดนตบบ้องหูเอ้ยไม่ใช่ตบหัวตบไปอ่ะไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรขนาดนั้น
คุณก็พูดดีคุณพูดหน่อย
อย่ามานั่งจ้องหน้ากูสวบลูกตา
เอาผมถามคุณคุณรู้สึกยังไงอ่ะ เอาผมถาม
อย่ามาใช้กูนะเว้ยแม่
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ดีนี่เฮ้ย อย่าคุณนายคนอันนี้ก่อนนะคุณกระชากคอเสื้อเลยเหรอ
เออคุณก็จะกันเซอร์ก่อนนะเอ้ยอย่า
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอยืมตัวคุณเจมส์ถ่ายผมแป๊บนึงได้ไหม
ได้
คุณเจมส์เดี๋ยวผมขอยืมตัวกันเอาไง
เดี๋ยวผมล้างคุณนายเขาดีกว่า
คุณไอ้กับคุณหลังเนี่ยเป็นยังไงกันครับ
เขามาผมเขามากวนตีนกูก่อนไอ้
เฮ้ยอย่าดิ
เยอะ
กูมีเกมดีๆมาแนะนำมึงเว้ยเกมเนี้ยเกมวงล้อเนี่ยเข้าไปในลิงก์
มันดีไหมล่ะมันเป็นน้ำคนีดู
เด๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูนี่มันเป็นเกมวงล้อเหมือนที่แบบว่าวงล้อ wallet อ่ะเป็นเอาเงิน wallet
ว่ากูเคยเล่นแล้วไอ้เหี้ยมันกูเคยเล่นเว็บนึงแม่งฝากขั้นต่ำ300-400กูเลยไม่เล่น
กูแพงเกินอันนี้ฝากกี่บาทก็ได้5
แพง
บาทก็ได้
เอาดี
1 บาทก็ฝากได้แต่ว่า
ดีเท่าวะ
สุ่มแต่ว่าหมุนครั้งละ5 บาท
โคตรถูก
เนี่ยแล้วเรากดจุดได้ใช้ฝีมือเอา
เออเอาไหนลองเล่นให้กูดูดิ
จุดได้อ่ะลองดูอันนี้กูเอาตา
จะได้จริงเหรอวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะกูแต่กูเล่นแล้วกูได้ตาแรก
เฮ้ย
500
ทำไมมันออกง่ายจังวะ
ตาแรก500อันนี้กูว่าไม่บั๊กหรอกไม่น่าจะบั๊กหรอกมั้ง
ออกง่ายเกิน มันออกง่ายเท่าวะ
ง่ายไหม
ง่าย
เอาหลังอีกลองดูโอ้เอ้หลังหนึ่ง <laughs> ไอ้หลังดูไม่มาเลยอ่ะ
เฮ้ยหลังได้หนึ่งไอ้หลังดวงไม่มากูขอไอ้เหี้ยกู
เฮ้ย 100 เป็นไงเป็นไงโอ้ยอีกตาหนึ่ง
นี่100 นี่มึงดูกู 100 โอ้หนึ่งเครดิตโอ้กูว่าพอก่อนดีกว่ากูว่าพอแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยบาม แค่นี้ก็ได้กำไรละ
แค่นี้กำไรแล้ว
แค่นี้กำไรละ
ฝากเท่าไหร่50เนี่ยเมื่อกี้นี้
ฝาก50 บาท
โอ้ถอนง่ายปะวะ
ถอนง่ายนี่ก็แค่แบบว่าช่องแรกใส่เบอร์ wallet ของเราเนี่ย
กดไปถอนใส่เบอร์
ใส่เบอร์แล้วก็ช่องที่สองช่องล่างเนี่ยใส่จำนวนเงินที่เราต้องถอน
แค่นี้
แค่เนี้ย
ฝาก50มึงดูได้กี่ร้อย 600
แบบว่าเงินค้างอยู่ใน wallet สัก5 บาทเอามาลองลงดู
ลองกูว่าแม่งดี
ลอง ทิ้งลิงก์ไว้นะทิ้งลิงก์ไว้
ได้
อาการมันเป็นอย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ย มันไม่ค่อยพูดนะครับ
หลังอยากนอนกับมันไหมตรงๆ
ไม่
จะนอนกับใคร
พูดที่ชื่นใจดิ
นอนกับพี่เหรอ
ห้องหนึ่งนอนได้สองคนครับ
ไอ้ควาย
ย่ำแม่งสัตว์
อย่า
ลูกกลับมาโต๊ะลงนอนใช่ยังโง่
ปาก
เออ
เฮ้ยอย่าเอาตบคืนไหม
ไม่
ทำไมอ่ะแล้วจะ
เรื่องนี้ต้องไม่จบ
อ้าวแล้วจะยังไงอ่ะ
อ่ะไม่จบก็ไม่จบก็เคลียร์ยาวเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่งั้นมันก็จะล้อกันตลอดไปอย่างเงี้ยมันต้องจบมันให้เองตบทีนึงเลยนะ
ก็แค่ตัดขาดกัน
โอเค ตามนี้
ไม่ใช่คนรู้จักกันด้วย
ตามนี้
โหตาขาดเลยเหรอ
และอย่ามาขอโทษกูด้วยนะมึงอ่ะเพราะเมื่อวานมึงก็มาเป็นคนขอคืนดีกู
อ้าว
กูไม่ง้ออยู่แล้วคนอย่างมึงไงแค่ไม่มีมารยาทพอ
แล้วต่อไปนี้เราจะถ่ายคลิปด้วยกันทำไงเนี่ย
ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายจะทำไงอ่ะ
ถ้ามันเข้ากล้องมึงก็ไม่เข้า
กูจะเข้าเพราะงานของกูทำไม
อ้าว
มึงจะเข้ามึงก็เข้า
อ้าว <laughs> อย่า ในรายการผมคุณต้องอย่าใช้อารมณ์แล้วช่องคุณเนี่ยช่องคุณในหลังพันดุลเนี่ยคุณจะทำต่อไหม
ทำต่อ
ทำต่อแล้ว
แต่ไม่ไอ้เหี้ยนี่เข้า
แต่คุณอย่าพูดคำหยาบดีอย่าพูดคำหยาบ
คุณจะพูดคำหยาบดีครับ
ต่อไปเรียกคุณหลังคุณไอซ์อย่างนี้โอเคไหม
ไม่
อ้าวจะเรียกว่าอะไร
ไอ
ไอซ์เรียกไอซ์เฉยเหรอ
เรียกไอแม่งเลย
อุ้ย
อ๋อแต่เขาเป็นรุ่นพี่คุณนะเขาโตกว่าคุณนะ
ไม่มีมารยาทไอ้ควาย
ผมไม่สนอ่ะ
เด็กอย่างมึงจะเข้ามากู ออกไป
แต่เขาเป็นรุ่นพี่คุณนะ
คุณก็ต้อง
เขาคอยพาคุณไปทำอะไรเงี้ย
จำได้ไหมเมื่อ3-4 เดือนที่แล้วว่าเขาไปรับไปส่งคุณจักรยานคันสีส้มที่เขาซื้อให้คุณตังเขาครึ่งหนึ่งรู้ไหมเสื้อผ้าที่ซื้อให้เองใส่ตังไอ้ครึ่งหนึ่งรู้ไหม
คอยหวังดีตลอด
ขนมที่เองกินข้าวทุกมื้อที่เองกินตังไอ้ครึ่งหนึ่งรู้ไหมเนี่ย น่าจะเพิ่งรู้ เพราะพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันออกด้วยเหรอออกเหรอ ไม่ออกมัน
พูดมาเอง
แล้วเองจะกินข้าวไหนเนี่ย
มึงไม่กินก็ได้
แล้วมึงอย่าไปขอข้าวต้มญาติกินนะมึงพูดอย่างนี้เหรอไอ้สัตว์ปากมึงเนี่ย ทีบกูดิทีบกูดิทีบกูเลยทีบกู ทีบกู
คุณไนท์
ปากเลยครับมีมารยาทมั่งนะมือไหว้ขอบคุณมั่งนะเวลาใครให้เหี้ยอะไรอะฮะ
อุ้ย
สัตว์เอาไปเลยไป
เออ เอาดิเอาดิเอสเอส
อุ้ย
อุ้ย เอสเออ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  ไม่ร้อง
ไปอีกแล้ว
เก้าอี้มาแล้วครับพลังเก้าอี้ยา
หาที่ราชัน
พลังหายอุ้ยโทรศัพท์ อ้าว
มาดิ
เอาดิ
มาดิ
แล้วมึงซื้อใหม่ให้กูด้วย
มาดิ
อุ้ย
เอาละครับตอนนี้เขามีของเป็นประกันละ
โทรศัพท์คุณไหน
เอาดิ
ก็เป็นโทรศัพท์ของคุณไอ้นะ
ถ้าโทรศัพท์กูแตกมึงเจ็บหนัก
อย่า เล่นโทรศัพท์ได้ไหม
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับไอ้หรั่งไม่กล้าหรอกไอ้หรั่งไม่กล้าหรอก
อุ้ย
แตกไอ้สัตว์แตกหมด
อ้าว
แตกที่อะไรในรอย
เลย มึงมาดูไอ้สัตว์นี่ มึงดูดีๆแตก3 รอย
รอยเจ๊ทำหรือเปล่าคุณผมมาวางไว้อย่างนี้คุณ
วางไว้อย่างนี้พอมึงไอ้เหี้ย
โทรศัพท์แตก
เรื่องแบบนี้ให้จบกันยังไงเลยจบ
อาจจะจบไหมเนี่ย
แตกไหมเนี่ยพี่วางแตกไหมแตกไหม
แตก
สักรอยไหม
3 รอยอ่ะ
แต่พี่เห็นว่ามันมีรอยผมไม่พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นรอยเก่าหรือรอยใหม่
เนี่ยพี่มาดูทางนี้อันนี้เห็นชัดเลย
รอยเก่าหรือเปล่าคุณมาจะมาตังเขา
พึ่งเมื่อกี้เลย
อันนี้รอยเก่าหรือรอยใหม่
รอยเท้า
รองเท้าหน้ามึงไง
คุณไหนจะต่อยไม่ต่อย
ต่อย
ต่อยไม่ต่อยเอาเลย
ต่อย
ให้เขาต่อยให้ อย่า อย่าให้ของเขาไอ้เหี้ยแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งโคตรมั่วเลยอ่ะดูดิอะไรอ่ะเล่นแอลกอฮอล์เฮ้ย
งฟัง ไอ้ยอย่าเดี๋ยวโดนแผลพี่เดี๋ยวโดนแผลพี่น้อง